ช่วงก่อนหน้านี้ครับในเพจเบนจามินนะมีคนหลายคนเลยครับที่ถามกันมาว่าไม่ได้ใช้ gimbal แล้วเหรอเพราะว่าเห็นส่วนใหญ่เนี่ยถือ handheld อย่างเดียวหรือจะเป็นเพราะว่าการสั่นของตัวกล้องที่เป็น in body เนี่ยหรือว่าจะเป็นการสั่นที่ทำงานควบคู่กับเลนส์เนี่ยทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ gimbal แล้วในคลิปนี้เรามีคำตอบครับ และในคลิปนี้มีคำตอบให้คุณแน่นอนครับว่าระหว่างการใช้ gimbal กับ handheld เนี่ยมันต่างกันยังไงกับตัวนี้เลยครับ DJI RS3 Pro ครับ ไปกันเลยครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะทำการทดสอบ DJI RS3 นะครับควบคู่กับการถ่ายเปรียบเทียบนะครับกับการถือถ่าย handheld ซึ่ง Basic Movement ที่เราจะนำเสนอในครั้งนี้นะครับจะเป็นทั้งหมด 5 movement ครับ ซึ่ง movement ที่1นะครับจะเป็นการเดินเข้าเดินออกนะครับทั้งหมด 5 ก้าวนะครับ เปรียบเทียบกันระหว่างการใช้งานนะครับตัว RS3 แล้วก็การถ่ายแบบ handheld นะครับ ส่วน movement ที่2นะครับจะเป็นการทำ 360 orbit นะครับเป็นช็อตยอดฮิตเลยทีเดียวครับ movement ที่ 3 นะครับจะเป็น movement แบบ dynamic camera นะครับซึ่ง movement แบบนี้จะสร้างความโฉบเฉี่ยวนะครับให้กับตัวคลิปของเราครับ movement ที่ 4 การทำ boom shot ครับ movement ที่ 5 ก็จะเป็น movement แบบเฉพาะทางของ gimbal ครับก็คือการทำ 3D roll นั่นเองครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเราไปลุยกันเลยครับใน movement แรกของเรานะครับเราจะใช้วิธีการเดินหน้า 5 ก้าวถอยหลัง 5 ก้าวนะครับเพื่อทดสอบนะครับการทำงานแบบ basic movement จริงๆนะครับกับการถือ gimbal แล้วก็การถือแบบ handheld เดี๋ยวเราไปดูความแตกต่างกันนะครับว่ามันจะแตกต่างกันยังไง อ๋อและที่สำคัญนะครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยนะซึ่งแขกรับเชิญคนนี้เป็นมือ gimbal ที่ขาดไม่ได้เลยครับที่คนคนนี้จะต้องอยู่ในคลิปของเรานะครับนั่นก็คือวูดดี้นั่นเองครับ นอกเหนือจากการเดินเข้าเดินออก 5 ก้าวแล้วเนี่ยยังมี movement ต่างๆที่เราสามารถผสมลงไปได้นะครับลองไปดูวิธีการของวูดดี้กันครับ Movement ที่2นะครับการทำ Orbit นะครับ360ครับซึ่งการถ่ายช็อตแบบนี้นะครับก็คือการหมุนรอบตัว subject ที่เราต้องการถ่ายแล้วเลี้ยง subject เอาไว้ให้อยู่ตรงกลางนะครับ สำหรับเทคนิคในการใช้ Gimbal ถ่าย Orbit 360 นะครับ ให้เราลองทดลอง add นะครับ Boom Shot เข้าไปด้วยนะครับ ซึ่ง Boom Shot เนี่ยจะเป็นการเคลื่อนที่กล้องขึ้นและลงนะครับ หรือในระหว่างที่เราขึ้นแล้วเราทิ้วกล้องลงนะครับ ด้วยการใช้โหมด FTP นะครับ หรือว่า FPV ก็ได้นะครับ เพื่อเสริมและเพิ่มเติม Movement ให้กับการทำ Orbit ของเราครับ และแน่นอนครับ การเสริมเทคนิคตรงนี้บวกกับ Orbit 360 นะครับ จะทำให้ภาพของเราดูพิเศษและน่าสนใจมากๆเลยครับ ช็อตที่ 3 ครับ Dynamic Movement ครับ ซึ่งการทำ Dynamic Movement แบบนี้เนี่ย มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะฟรีสไตล์มาก ๆ เลยนะ ขอให้คุณมี Movement ที่โฉบเฉี่ยวนะครับ มีการเอียงบวก Dutch Angle เข้าไปสักนิดหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้ภาพของเราเนี่ยดูเฟี้ยวฟ้าวนะครับ สไตล์แฟชั่นได้เหมือนกันครับ เดี๋ยวเราไปดูความแตกต่างของช็อตนี้ระหว่าง Gimbal และ Handheld กันครับ ไปกันเลยครับ การใช้เทคนิคพิเศษของ Gimbal นะครับกับช็อตที่เป็นแบบ Dynamic Camera Movement นะครับให้เราเริ่มแรกด้วยการเคลื่อนกล้องให้มีความหน่วงช้าหน่วงเร็วนะครับสลับกันไปนะครับพอเรากำลังจะเปลี่ยนมุมกล้องเนี่ยให้เราหน่วงกล้องให้ช้าลงครับหรือทำสลับกันก็คือเคลื่อนกล้องช้าแล้วเวลาเราจะเปลี่ยน movement กล้องให้เราเคลื่อนกล้องเร็วขึ้น เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะสามารถเสริมนะครับและเพิ่มความพิเศษให้กับ Camera Dynamic Movement ของเราได้ครับสำหรับการทำ Dynamic Camera Movement อันนี้นะครับผมแนะนำให้ทุกคนนะครับใช้โหมด FPV ครับช็อตที่4นะครับ Boom Shot ครับการทำ Boom Shot นะครับก็คือการตั้งกล้องให้อยู่ต่ำนะครับและเคลื่อนกล้องขึ้นแบบช้าๆนะครับพยายามเลี้ยงกล้องนะครับให้ขนานกับพื้นครับเดี๋ยวเราไปดูความแตกต่างระหว่างการใช้งานแบบ Handheld และ Gimbal กันครับ ในช็อตบูมแบบนี้นะครับให้ทุกคนนะครับลองตั้งโหมดเป็น Pan Follow Mode นะครับก็คือเป็น PF Mode มันจะทำให้ตัวกล้องนะครับตั้งขนานกับพื้นอยู่ตลอดเวลา แล้วการทำ boom shot ของคุณเนี่ยจะเนียบมากๆเลยครับสำหรับเทคนิคพิเศษนะครับในการใช้ Gimbal ทำ boom shot นะครับเราสามารถที่จะ connect นะครับต่อเข้ากับมือถือด้วยแอปพลิเคชันนะครับและทำการเปิดการใช้งาน gyro นะครับในครั้งนี้นะครับผมกับ Woody นะลองทดลองกันดู Woody จะทำการ control กล้องนะครับในขณะที่เราบูมกล้องขึ้นนะครับ Woody ก็ใช้วิธีการทิ้วกล้องลงนะครับด้วยการใช้ gyro นะครับในสมาร์ทโฟนนะครับส่วนในเวลาที่เราบูมกล้องลงนะครับเราก็จะทำการทิ้วกล้องขึ้นนะครับและภาพที่ได้ในการทำ boom shot นะครับก็จะพิเศษขึ้นด้วยการบวกทิ้วครับแบบนี้เลย และ movement สุดท้ายนะครับก็คือการทำ 3D roll ซึ่งเป็น movement เฉพาะทางที่ Gimbal เท่านั้นที่ทำได้ เราพิสูจน์กันแล้วว่าการถ่ายแบบ handheld มันทำไม่ได้จริงๆอะ ทีนี้ก็ต้องมาตอบคำถามครับว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้ Gimbal อีกไหม ผมขอตอบให้ทุกคนตรงนี้เลยครับว่าไม่มีอะไรที่สามารถทดแทนกันได้ Gimbal ก็ไม่สามารถสร้างภาพให้ mood และอารมณ์เหมือน handheld ได้ ส่วน handheld เองเนี่ยก็ไม่สามารถทำ look ให้เหมือนกับ Gimbal ได้เช่นกันครับ สุดท้ายก็อยู่ที่คุณแหละครับว่าอยากจะได้ mood and tone ของภาพเนี่ยในลักษณะไหนครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของ Gimbal แล้วเนี่ยจากที่ผมใช้มาตั้งแต่ DJI นะครับ Ronin S จนมาถึง RS2 จนมา generation นี้นะครับก็คือ DJI RS3 Pro นะครับที่ผมใช้อยู่ตรงนี้ DJI ได้พัฒนาให้เราได้เซอร์ไพรส์มาทุกๆ ครั้งเลยครับที่ตัว Gimbal เนี่ยออก อย่าง DJI RS3 Pro ตัวนี้เนี่ยถึงแม้ว่าภายนอกนะครับข้างนอกเนี่ยจะไม่ได้ต่างอะไรกันมากมายกับตัว RS2 แต่หลังจากที่คุณใช้งานมันไปแล้วเนี่ยคุณจะรู้เลยครับว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างมากเลยทีเดียวครับ ตัว body ของมันเนี่ยหน้าตาเหมือนเดิมเลย แล้วก็วัสดุเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ครับ ตัว DJI RS3 Pro เนี่ยจะมีความสูงกว่า RS2 เล็กน้อยนะครับ แต่ว่ามีน้ำหนักเบากว่านะครับ และตรง Hand Grip นะครับ เพิ่มปุ่มที่เป็น Hard Switch นะครับ ก็คือสามารถเปลี่ยนโหมดนะครับได้อย่างรวดเร็วมากๆเลย ส่วนหน้าจอสัมผัสที่ตัว Gimbal เนี่ยใหญ่กว่าเดิม 28%ครับ ส่วนเรื่องของภายในเองเนี่ยถูกอัปเกรดมาใหม่นะครับ เป็นอัลกอริทึมใหม่นะครับที่ adapt แล้วก็ optimize นะครับในระหว่างการใช้งานที่แตกต่างกันนะครับ หลังจากที่ใช้งานแล้วครับผมว่าตัวอัลกอริทึมเก่าของ RS2 ที่เป็นแบบ Titan นะครับว่า smooth แล้วนะ ตัว RS3 Pro ตัวนี้เนี่ย smooth ยิ่งกว่าอีกนะ เห็นได้ชัดเลยครับ โดยเฉพาะการใช้งานที่มีน้ำหนักมาก อย่างเช่นการขึ้นเลนส์ cine เป็นต้นครับ และถ้าไม่พูดถึงเทคโนโลยี Auto Focus ด้วย LiDAR เนี่ยคงไม่ได้นะครับ เพราะว่า RS3 ตัวนี้เนี่ย เป็นเกรดเดียวกันกับ Ronin 4D เลยทีเดียวครับ ซึ่งจากที่เราใช้งานนะครับกับเลนส์ cine ที่เป็นตัวนี้เลยครับ ตัว IRIX 45 T 1.5 เนี่ย ผมบอกเลยนะว่าผมเปิดเป็น 1.5 ตลอดนะครับ แล้วก็ปล่อยให้ตัวโฟกัสนะครับของ LiDAR Rangefinder ตัวนี้เนี่ยทำงานไปเลยโดยที่เราไม่ต้องสนใจเลยครับ และภาพที่ได้นะครับออกมาก็ Amazing มาก ๆ ครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะใช้เลนส์ cine ที่เป็นเลนส์แบบ manual นะ หรือเลนส์พวกเลนส์โบราณก็ได้นะ ให้มันทำงานแบบ auto focus ได้ครับ และไม่ต้องห่วงครับ การติด LiDAR Rangefinder นะครับ ถูกออกแบบและดีไซน์มาให้ใช้ได้ทุก angle นะครับ ไม่ได้ติด gimbal เลยนะ แล้วถ้าคุณใช้งานเทคโนโลยี Active Track นะครับควบคู่กับ LiDAR Rangefinder ไปด้วยเนี่ยคุณจะเซอร์ไพรส์มาก ๆ ครับ เพราะว่าคุณสามารถตั้งกล้องเอาไว้เฉย ๆ และให้มันถ่ายเองก็ได้ หรือถ้าคุณจะ movement กล้องไปไหนเนี่ยตัวกล้องเนี่ยที่จะทำการ Active Track เนี่ยจะล็อกอยู่กับ subject ได้แบบเหนียวหนึบมาก ๆ เลยครับสำหรับ Production House ครับหรือคนที่ต้องการความแม่นยำในการทำงานโดยใช้คน 2 คนในการ operate นะครับ ตัว DJI RS3 เนี่ยก็จะมีตัว Raven Eye นะครับที่สามารถส่งสัญญาณภาพ HDMI นะครับไปยังจอต่างๆได้นะครับ และที่เจ๋งเลยก็คือมันเป็น Ecosystem นะครับสำหรับใครที่มีตัว DJI Monitor แล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะเชื่อมต่อและใช้งานได้เลยครับ แถมที่สำคัญนะ ตัวจอตัวนี้สามารถ control ได้ทุกอย่างเลย หลังจากที่ได้ทดสอบและลองใช้งานมันไปแล้วครับ ผมต้องบอกเลยว่ามันเป็น Gimbal ที่น่าจะดีที่สุดในปีนี้แล้วล่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัสดุการใช้งานจริง แล้วก็เรื่องของซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็อัลกอริทึมต่างๆ มันสามารถทำให้เราทำงานได้แบบ one man filmmaker ได้แบบแท้จริงเลยครับสำหรับการใช้งาน RS3 นะครับในครั้งนี้เนี่ย อย่างแรกเลยที่รู้สึกเนี่ย ถึงแม้ว่าตัว body หรือว่าตัวความสูงของมันเนี่ยจะสูงกว่าตัว RS2 นะ แต่ว่าน้ำหนักของมันเนี่ยระหว่างการใช้งานเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่ามันเบากว่าเดิมมากๆเลยครับ มันมีเทคโนโลยีที่ไฮเทคมาก ๆ เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว LiDAR ที่เป็น LiDAR Range Finder หรือการใช้งานที่เป็น HDMI Wireless นะครับ แบบ Ecosystem ที่ใช้ตัว Raven Eye ครับ พอพูดถึงเรื่องของความสะดวกสบายในการใช้งานของมันแล้วเนี่ย ต้องบอกว่ามันอัปเกรดจาก RS2 เนี่ยค่อนข้างเยอะมาก ๆ เลย เพราะว่าสิ่งแรกนะครับที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือระบบการล็อก system ของมันครับ เพียงแค่เรากดปุ่ม off นะครับปั๊บ มันก็จะทำการพับแล้วก็ล็อก gimbal ให้เราแบบอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องเอามือไปปลดล็อกเหมือนเวอร์ชันก่อนนะครับ เช่นเดียวกับตอนเปิดนะครับ มันก็จะทำการปลดล็อกให้เราแบบอัตโนมัติเลยแบบนี้ครับ นี่อย่างนี้เลย ง่ายมาก หรือในระหว่างการทำงานนะครับ ถ้าเราต้องการจะล็อก gimbal นะ เราแค่กดปุ่ม power 1 ครั้งครับ มันก็จะทำการล็อก gimbal แล้วเราสามารถถอดกล้องออกมาใช้งานแบบ handheld ได้แบบทันทีเลยครับ สรุปแล้ว DJI RS3 Pro ตัวนี้เนี่ยผมยกให้เป็น gimbal ที่มีเทคโนโลยีที่ไฮเทคและมีความเสถียรที่สุดในปีนี้เลยครับ มันคงไม่มีอะไรออกมาในปีนี้แล้วล่ะ <laughs> จริง ๆ แล้วอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีการทำ auto focus กับเลนส์ที่เป็นเลนส์ cine ด้วย LiDAR Technology นะครับ LiDAR ตัว Range Finder ตัวนี้เนี่ยสามารถติดตั้งและทำงานได้สะดวกมาก ๆ ทำการ calibrate ได้แบบรวดเร็วจริง ๆ ครับ หรือไม่ว่าจะเป็นการทำงานควบคู่กับแอปพลิเคชันนะครับ ที่เราสามารถที่จะ control กล้องได้รวดเร็วและง่ายมากยิ่งขึ้น แล้วก็สะดวกมาก ๆ เลยนะ และสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าถูกอัปเกรดมาใหม่นะครับก็คือเรื่องของอัลกอริทึมนะครับที่อยู่ใน RS3 Pro ตัวนี้ครับเราจะสังเกตเห็นได้ชัดเจนเลยครับว่าภาพที่ได้นะครับการเคลื่อนไหวเนี่ยมีความ smooth มาก ๆ เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพสวย ๆ นะครับกับการใช้งาน DJI RS3 Pro ครับกับ setup นี้เลย DJI RS3 รวม setup กับตัว LiDAR นะครับ Range Finder นะครับ แล้วก็ Sony FX3 ใส่กับเลนส์ Cine ที่เป็น IRIX นะครับ ใช้ Auto Focus แล้วก็ใช้ Active Track นะครับ ลองไปดูกันครับ ไป
OMW, on my way to you. Good at what I do. I'm OMW. Watch me walk away, putting myself on display. 1, 2, 3 a day. I'm on my way, on my way. I'ma have you on tiptoes, watching my diamond afterglow. I know you wanna take me home. I'm on my way, on my way. OMW, on my way to you. Good at what I do. I'm OMW, OMW, on my way to you. Good at what I do. I'm OMW. On my way, on my way. They wanna judge me, I'll testify. Catch me on Insta, I'm verified. They want me quiet, I amplify. I'm on my way, on my way to the best thing that you've ever seen. You know that you bow to the queen. You lose all your senses and reason. I'll give you something to believe. OMW, on my way to you. Good at what I do. I'm OMW. OMW, on my way to you. Good at what I do. I'm OMW. On my way, on my way. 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 On my way. On my way, on my way. On my way, on my way.